สวัสดีค่ะ
ถ้ามาม่าช่วย
สวยโอ้ วันนี้เป็นวันเกิดใครคะ
เพชร
สวัสดีครับพูบเองค่ะพูบตื่นแล้วค่ะเจเจยังไม่ตื่นเลยผมชื่อพูบนะคะเป็นน้องเจเจครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะไม่ได้ถ่ายผมเลยตอนที่ผมเกิดเพราะว่าก็ฉุกเฉินครับไม่ได้ถ่ายเลยมาคลอดตอนตี 2มาทักทายพี่ๆนะคะตอนนี้กำลังจะออกไปวันเกิดเพเพกันนะคะ
ค่ะ
มีแจ็คพอตเกิดขึ้นค่ะมีเด็กปากแตกแล้วหนึ่งยังไม่ทันได้ออกจากบ้านเลยค่ะไหนโชว์ปากแตกหน่อยค่ะอยู่ตรงไหนคะชี้ให้ดูหน่อยค่ะ <laughs> วันนี้วันเกิดหนูนะคะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะกี่ขวบ
น้องครัว
ใช่2 ขวบแล้วค่ะขวบ
น้องครัวน้องค่ะ
ปากแตกแล้วหนึ่งค่ะ
หาแล้ว
ยังไม่หายนะคะเจอมากเลยค่ะลูกขา
หาแล้ว
วันนี้หนู2 ขวบแล้วนะคะรู้ไหม
น้อง
แล้วหนูจะดื้อไหมคะ
ดู
แล้วหนูจะซนไหมคะ
ไปดูค่ะ
แล้วจะแกล้งน้องไหมคะ
น้องเก่ง
ไม่แกล้งอุ้ยน่ารักเป็นพี่สาวแสนดีเนาะเดี๋ยวถึงแล้วถ่ายให้ดูใหม่นะคะจุ๊บจุ๊บพี่ๆก่อน <laughs> เป็นไงคะลูกชอบไหมคะ
เค
ค่ะอันนี้ยังไม่ใช่เค้กจริงค่ะอันนี้เค้กจากทางโรงแรมอุ้ยเป็นรูปช้างด้วยดูสิ Happy Birthday
มาพูดหน่อย
ชอบไหมคะ ว้าย พูบครับ พูบครับพูบครับจ้าเอ๋ว่ายังไงครับลูก เลิกหรือเปล่า <laughs> ชอบ happy มีความสุขครับได้ออกมาเที่ยวบ้างเนาะไม่ได้ออกมาเที่ยวนานเลยพูบอะ
เพฟขา เพฟทำอะไรคะ
ทำไรคะชอบไหมลูก
ช่วยด้วยช่วยด้วยผมว่าทำหน่อย
โอ้โห โอ้โหแน่นๆเลยครับผม ผมครับแน่นๆเลยครับว่ายังไงคะ
แสง
เขาเลยใส่ไปเลย
ติ๊ก
มาเป็นแพมเพิร์สมา
โอ้ อารมณ์ดี
มาไป
ให้ป๊าป๊าเป็นคนทำ
มานี่มาก็แค่ใส่มาลูกมา
เด็กๆกำลังวุ่นวายอยู่นะคะมาม่าก็พามาทัวร์ห้องชุดคือแบบหลวมมากอะดูดิชอบตรงนี้มากวิวห้องน้ำแบบดีมาก เหมาะแก่การปั๊มลูกแต่ว่าลูกมาด้วยไง <laughs> จะเอ๋ วิวห้องน้ำน่าปั๊มลูกมากเลยอะ <laughs> แล้วลูกสาวปีนโต๊ะอะไรก่อน ลูกสาวค่ะสรุปหนูจะใส่ชุดไหนหนูจะใส่ชุดนี้ใช่ไหมเลือกชุดเองจริงๆหม่าม้าเตรียมให้อีกชุดหนึ่งใช่หม่าม้าโกรธแล้วคือว่าที่อยากจะให้เขาใส่อีกชุดหนึ่งอ่ะเพราะว่ามันเป็นชุดเดียวกับเค้กหม่าม้าทำเค้กแล้วเป็นชุดนั้นให้
มากด
เดี๋ยวนี้นะคะเราเลือกชุดอะไรอย่างเงี้ยให้เขาไม่ได้เลยนะเขาจะเลือกเองหมดแล้วเขาก็จะแบบไม่เอาไม่ชอบอ่ะเดินหนีละ <laughs> Vlog นี้จะไม่เหมือน vlog วันเกิดปีที่แล้วแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มมีความมั่นใจตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะอยากจะทำนู่นทำนี่เองเนี่ยมาม่าก็ไปบังคับเขามากไม่ได้ถ่ายตามธรรมชาติของเด็กเลย <laughs> มาม่าจัดมุมให้หนูมาอยู่ย้ายมุมค่ะเพราะว่าตรงนู้นมันหันหลังเข้าแสงแล้วถ่ายรูปไม่สวย <laughs> เอาวางไว้ตรงไหนหนูเอาวางเลย
ไอ้วันนี้
วางไหนคะ
วุ่นวายมากเด็กคนนี้วุ่นวายมาก
หนูจัดเลยหนูเอาวางตรงไหนหนูอยากวางไว้ตรงไหนฮะ
รวม
อ๋อ
รวม
มันรวมกันใช่ไหมคะ
มันรวมกัน
อะไรรวม
มามารวมมามารวม
มันรวมกันใช่ไหมคะเดี๋ยวแป๊บนึงขอมาขอจัดอันนี้ก่อนหรอ ชอบไหมคะ
มานี้ด้วย
ค่ะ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 โอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ
มานี้ฉันล่ะ พี่
โอเคค่ะได้ค่ะได้ค่ะอันนี้หัวใจสวยไหมคะ
บอล หัวใจปุ๊บปุ๊บ
ฮะ
หัวใจอะไรนะ
หัวใจปุ้นปูน
หัวใจปุ๊บ
ชื่อฉัน
ฉึกฉักฉึกฉักเจนี่แล้วหนูก็ยืนตรงนี้แล้วก็เค้กอยู่นี่โอเคไหมชอบไหมคะ อ้าว เอาไปไหนแล้ว แกล้งมามาผมจัดไม่เสร็จแล้วเนี่ย มามาจะจัดเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ยมามางอนแล้วเนี่ย
มาแบบหน่อย
หนูแกล้งมามาเหรอหนูไม่เอามาแล้วนะลูก
มาเลย
เพ ว่ามามาโกรธแล้วเนี่ย
มามาเลย
เราพบตุ๊กตาหมีครับ เราพบตุ๊กตาหมีหนึ่งอัตราครับ พูบครับนี่พี่เพฟอ่ะพี่เพฟไม่ยอมมาถ่ายด้วยดูสิเดินไปเดินมาอยู่ได้ไม่ยอมมาถ่ายกับพูบเลยครับมามาเซตตรงนี้ให้ใหม่เพราะว่ามุมนี้ถ่ายรูปแสงสวยกว่านี่อันนี้
รอห้องแคบๆครับ
Happy Birthday เพฟ
ก็จะเป็น
มีพี่หมีด้วยแล้วก็อยู่ตรงนี้แสงก็จะได้สวยๆเวลาถ่ายรูปว้ายหมีมามา โอ้โหเต็มปากเลยค่ะข้าวอ่ะข้าวก็จะกินกล่อมก็จะกล่อมอ่ะกล่อมพี่หมียังไงกล่อมยังไงเหมือนน้องไหม
เหมือน
พูบอยู่นี่ค่ะ vlog นี้เป็น vlog แรกของพูบเลยนะคะ ปากห้อยหน่อยนะคะ เพราะเป็นปากกุนเชียงนะคะ ไม่เหมือนตรงไหนก็เอาปากกามาวง 4 เดือนแล้วครับ แต่ว่ามาอุ้มทีนึงแขนก็จะเคล็ดๆหน่อยนะครับผม ขอหลับเอาแรงก่อนค่ะ หลับเอาแรงก่อนค่ะ ยอมใส่ชุดแล้ว แต่ผมแบบผมเหงื่อออกเต็มเลย
ตอนเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอายังไม่เอา
เพิ่งตื่นค่ะ ดูหน้าซะก่อนดูเดียวอยู่เลย
โอ้โหให้สาวโอ้โหคุณให้สาว
หนูเอาลูกโป่งมาให้
เฮฟหนู enjoy หน่อยสิลูก
Happy birthday นะคะ รับค่ะรับ
รับค่าขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อน
โอ้นี่ Happy birthday เร็วๆจูนแล้วเรียบร้อยค่ะ เมื่อกี้ยังงงๆอยู่นะคะ พอพี่เขาเอาเฟรนช์ฟรายไปให้เท่านั้นแหละ เล่นกับพี่เขาเลย ไม่ค่อยชอบของกินเท่าไหร่ลูกสาว
แกหน่อย
พี่แกะหน่อย แกะให้น้องหน่อยได้ไหมครับ ไม่สนใจ ให้ใครแกะให้ดี ลองให้พี่คุณแกะให้ไหม เปลี่ยนให้พี่คุณแกะให้ปะพี่แกะหน่อย โอ้ต้องให้หนุ่มแกะให้
แกะสิแกะ
แก้กันยังไงลูก
แกะไงอ่ะ
ตรงนี้
แกะตรงนี้
แกะได้ไหม โอ้เก่ง
ตบมือลูกเก่ง
<laughs> มีเพื่อนใหม่แล้วค่ะ ลืมป๊าป๊ามาม้าเลยนี่พี่ทาวิน
มันนู่น
น้องทำอะไรคะ น้องเพชรทำอะไรพี่คะ
ไร
ไม่ได้ตั้งใจโอ้พี่เขาเจ็บอ่ะ
โอ้ย
ไปเร็วไปเร็วไปง้อพี่เขาเร็วไปบอกพี่เขาเร็ว บอกสิว่าไม่ได้ตั้งใจ ไปง้อเร็วไปง้อพี่เขาเร็วง้อ
ร้านหมู
น้ำแข็งไหม
ไม่เอ
ร้านหมู
ไม่มีน้ำแข็ง
า ขอโทษพี่ยัง
ใจ
ไม่ได้ตั้งใจ ให้อภัยน้องได้ไหม
กินได้ใจใจ
<laughs>
ใจ
ไงครับ เมื่อกี้ใครกรีดครับผมพุบเหรอ
คุย
พุบหรือเปล่า
Happy Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. โอ้ยอ่ะเป่าเค้กเป่าเค้กเป่าเค้ก โอ้เป่าเป่าโอ้น้ำลาย
วินมานี่ลูกวิน
วันนี้วันเกิดใครนะคะ วันเกิดเพฟเหรอคะ กี่ขวบแล้วคะ หนูกี่ขวบแล้วนะคะ
ขวบ
2 ขวบเหรอคะ เป็นสาวแล้วนะคะ ปีนี้จะใส่รองเท้าส้นสูงแล้วนะคะเนี่ย โอ้โห
เปิดเดโย
Happy Birthday นะครับ ขอให้ของขวัญชิ้นนี้เนี่ย เป็นการเรียนรู้ที่สำคัญของเพเพนะครับ เพเพมาแกะเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไป หยิบหยิบหยิบหน่อยหยิบหน่อย
แม่แกะสิอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ซูชิ ดูพี่หวานดูพี่หวานดูพี่หวานซูชิ
ไหนดูข้างในสิ
เปิดร้านซูชิค่ะ
เปิดร้านซูชิแล้วค่ะ
เฮ้ได้เลยไหม ลิมชอบไหมคะ ขอบคุณลุงก๊อฟก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าใหม่ขอบคุณค่าใหม่ขอบคุณค่าใหม่
ขอบคุณค่ะ
คุณให้นะคะพี่คุณค่ะ พี่คุณให้น้องเพฟอ่ะแกะเลย ว้าว ว้าวชอบไหมคะ รองเท้าบูทพี่คุณขอบคุณผ้าพี่คุณยังขอบคุณค่ะ อ่ะเปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะเข้ากับชุดเลยค่ะลูกรองเท้าชอบไหมคะเพชรชอบไหม ชอบขอบคุณค่ะป้าแอร์ก่อน ค่ะ พี่เพชรจะโชว์การใส่รองเท้าที่ถูกต้องนะคะพี่ๆดูนะคะอ่ะใส่เลยลูกใส่ยังไงคะอ๋อใส่อย่างนี้ <laughs> เคเลย <laughs> น้องเพชรขาน้องเพชรขอบคุณพี่ๆก่อนเร็วพี่ๆมา Happy Birthday หนูเต็มเลยนะรู้ไหม ขอบคุณค่ะอ่ะน้องภูว่ายังไงครับลูกใส่ชุดคู่กับพี่สาวเลยนะคะวันนี้ดูพี่สาวมัวแต่เล่นของเล่น <laughs> เดี๋ยวนี้เริ่มเล่นนู่นเล่นนี่เป็นแล้วนะคะก็จะแบบถ่ายยากมากๆเลย vlog นี้ก็อาจจะแบบงงๆหน่อยเพราะว่าถ่ายตามธรรมชาติของเขานะคะไม่อยากไปบังคับเขาแบบให้มานั่งอัดอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยให้เขาเล่นเดินเล่นมาม่าก็วิ่งตามถ่ายก็เก็บไว้เป็นความทรงจำค่ะเพราะว่าเขาชอบดูใน YouTube ดูตัวเองใน YouTube นี่จะได้ดูน้องด้วยดิเพราะว่าชอบแบบน้องพูบน้องพูบอยากให้เปิดน้องพูบให้ดูยิ้มหวานให้สาวๆหน่อยเร็ว <laughs> แกล้งน้องเองละหนึ่ง ใครชอบแกล้งน้องคะ
มา
มาชอบแกล้งน้องเหรอแล้วเพบแกล้งน้องไหมคะ ไม่แกล้งค่ะแล้วเพบซนไหมคะ ไม่ซนค่ะแล้วเพบดื้อไหมคะ
ดูค่ะ
ไม่ดื้อค่ะน้องบอกว่าไม่จริง <laughs> ภูไหมคะ อ้าวงั้นเอาน้องภูไปให้ยายไปให้ยายตุ่มเลี้ยง อ้าวแล้วสรุปรักน้องภูไหมคะ รักแล้วรักป๊าป๊าไหมคะ รักมาม่าไหม ใครซื้อชุดสวยๆให้ในตู้ที่บ้านอะใคร แล้วรักมาม่าไหม4 เดือนกับ8 กิโลค่ะแน่นมาก